คืองี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมกับเพื่อนๆอีกสี่คนเนี่ยครับ มีผมมีสมหมายมีบุ๊กมีชอปเปอร์นะครับได้ไปงานเปิดบ้านจุฬามานะครับเป็นงานตัวนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะ เออ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับในงานก็ค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวมีกิจกรรมหลายๆอย่างให้เราทำนะครับประมาณนั้นแต่ประเด็นหลักคือไม่ใช่ตรงนั้นเลยครับมันเป็นตอนช่วงประมาณพักเที่ยงที่เขาให้เราไปพักผ่อนกันเพื่อไปกินอาหารก่อนที่จะมาทำกิจกรรมต่อพวกผมก็เลยตัดสินใจว่าเออจะไปเซเว่นกันดีกว่าเพราะว่าอยากกินเซเว่นเนาะก็เลยเดินไปครับชอปเปอร์บอกว่าตอนที่เขาเข้ามาตรงจุฬานะครับมันจะมีเซเว่นตั้งอยู่ผมก็เลยแบบเออโอเคงั้นเราไปเซเว่นตรงนั้นกันดีกว่าแล้วก็เดินไปครับผมชอปเปอร์ก็เปิด Google Map ไปเดินไปแบบไกลมากๆคือแบบเดินมา หลายโลอยู่นะแล้วก็ถามว่าเออจะถึงตอนไหนอะชอปเปอร์ก็เลยโชว์มาครับ สามสิบนาทีกว่าจะถึงผมแบบฮะแต่เราก็แบบเดินต่อเนาะเออผมก็ผมก็เดินต่อไปนะครับกับเพื่อนๆอีกสี่คน พอเดินไปถึงหน้าประตูทางออกมันจะเป็นทางแยกสองทางทางซ้ายกับทางขวา โดยทั้งสองทางเนี่ยมันจะเป็นเซเว่นทั้งคู่เลยนะครับมันตั้งไว้ปิดซอยเนาะคือมันจะเป็นสุดซอยทั้งสองฝั่ง เราก็เลยไปทางซ้ายกันนะครับ เดินไปไกลๆเลยอีกยาวเลยครับผมพอเดินไปถึงปุ๊บเราก็เห็นแล้วครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีตึกมากมายเลยแบบทำไมมันตัวเมืองจังพอเราเดินไปอีกสักพักนึงครับเราก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเออเราเข้าสยามแล้วนะเนี่ย สยามพารากอนนะคือตึกข้างหน้าผมอะคือข้างหน้ามันเป็นเซเว่นนะแต่ข้างหลังมันคือสยามพารากอนละพวกเราก็เลยตัดสินใจว่าเออ เราไปสยามกันดีกว่าใครมันจะไปเข้าเซเว่นเล็กๆกันตรงนั้นนะในเมื่อมันมีห้างใหญ่ๆนะครับพอเดินไปถึงนะครับเราก็ได้ไปกิน เค เอฟ ซี กันก็บอกเลยว่า เค เอฟ ซี ก็ไม่ได้มีอะไรราคามันแพงกว่าปกติด้วยซ้ำไปผมแบบโอ้โหถ้าผมกินเซเว่นนี่แบบสามสิบห้าบาทจบแล้วมั้งทีนี้เราก็เดินทางกลับไปตรงศาลาพระเกี้ยวที่เราทำกิจกรรมนะครับแต่พอเดินไปถึงปุ๊บผมก็เห็น โรงอาหารเห็นเด็กนั่งเต็มเลยแล้วผมแบบฮะ อ้าวใกล้ๆก็มีโรงอาหารเหรอ bro ประมาณนั้นนะสำหรับเรื่องราวอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆผมลองทำแนวใหม่ๆดูนะครับว่าเออถ้าเราไม่เล่นเกมเรามาเล่าเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสั้นๆง่ายๆฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ